สวัสดีค่ะ Yaiplakonkho Channel จ้า วันนี้ Yaiplakonkho Channel นะคะ มากินเมี่ยงไก่จ้ะมาชวนพี่น้องกันมากินเมี่ยงไก่ด้วยกันด้วยจ้ะพี่น้องจ๋านะคะ ก็ยายปาก็ซื้อไก่เหนียวมาเนาะไก่บ้านนี่แหละนะคะยายปาก็มาต้มเนาะนะคะแล้วก็มีข้าวโพดเนาะซื้อมาตั้งนานแล้วนะคะไม่ได้กินสักทีเสียดายนะคะเลยมาต้มเนาะแล้วก็มีผัก มีผักกาดแก้วนะคะแล้วก็มีเส้นหมี่เนาะนะคะเส้นหมี่ลวกนะคะแล้วก็มีนี่ค่ะ น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มเมี่ยงไก่นะคะยายปาทำเองนะคะใส่ถั่วเนาะนะคะ โอ้ยพูดแล้วน้ำลายไหลนะคะของแซ่บเด้อพี่น้อง คุณน่ะนะคะ ปาใช้มือเลยนะคะพี่น้อง คุณน่ะฉีกกินคนเดียวด้วยจ้ะพี่น้องจ๋านะคะกินก่อนไปทำงานได้เลยพี่น้อง อยากอยากนะเห็นเพื่อนๆกินเมี่ยงแล้วก็อยากได้พี่น้อง ขอฉีกไก่ก่อนดิ นะ ต้มจนเปื่อยเลยนะคะพี่น้องไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องเคี่ยวมากเนาะแก่เร็วนะพี่น้อง ฟันฟางไม่ค่อยดีต้องต้มเปื่อยๆนะคะ น้ำจิ้มนี่โหยนะคะพี่น้อง บอกเลยว่า เอาเต็มที่เนาะนะคะ ต้องแซ่บๆนะคะ คำใหญ่ๆโตๆเลยนะพี่น้อง คุณนะ อืม เผ็ดเร้าใจ อืม อืม แซ่บเด้อพี่น้อง ทำเยอะแต่บอกกินบ่หมดหรอกพี่น้องเอาไว้รอบสองนะรอบจากเลิกทำงานมาเนาะ เพราะว่า ทำงานกลับดึกนะพี่น้อง กลับมาแล้วหิวหิวหิวโซได้พี่น้อง ยายปาทำงาน รอบมิดไนท์ทุกวันนะเดี๋ยวนี้เนาะ ทำงานบ่าย บ่ายสามบ่ายสี่บ่ายสี่โมงเนาะบ่ายสี่บ่ายห้าโมงเนี่ยนะคะ กลับทีก็นู่นละจ้ะ สี่ทุ่มสามทุ่มเนาะนะคะรอปิดร้านนะคะเก็บของทุกอย่าง แต่เผ็ด เผ็ดจริงๆ บ่เผ็ดก็บ่แซ่บไหมพี่น้องแม่นบ่ ต้มเนื้อไก่ธรรมดาธรรมดานี่แหละพี่น้อง ได้ต้มมีพิธีเราตองอะไรหรอกเนาะนะคะต้มไก่ใส่เกลือใส่เนาะ ธรรมดาเนี่ยนะคะ แต่น้ำจิ้มนี่บ่ธรรมดาที่พี่น้อง น้ำจิ้มของแซ่บมันต้องอยู่ด้วยน้ำจิ้มนะ ทำงานลุยฝนทุกวันเลยพี่น้องเอ้ยบ้านยายปลาฝนตกนะคะ ไปก็เปียกกลับก็เปียกนะพี่น้อง ทำงานก็เปียกๆนั่นแหละจ้ะ ใส่เสื้อกันฝนไปก็เอาไปอยู่อ่ะ ก็ยังเปียกอยู่ค่ะล่ะ มาเจอพี่น้องเป็นตัวเลย แก่แล้วฟันห่างนะกินอะไรก็คาฟันพี่น้อง ช่วงนี้โควิดก็กลับมาระบาดอีกเด้พี่น้อง อยู่ทั้งใดก็ดูแลสุขภาพกันเด้อพี่น้องเด้อ ทางนี้ก็ กลับมากันแหมแล้วนะ อืม ทุกอย่างต้องเอาแม็กมาใส่แล้วนะพี่น้อง หยุดหยุดใช้ไปชั่วคราวเนาะ กลับมาเป็นอีกแล้วนะคะ เพิ่มอีกนะพี่น้อง ตอนนี้เนาะ ทางหมู่บ้านยายปายังมาเป็นนะ แต่ก็ เขตใกล้เคียงเริ่มเป็นกันแล้วนะคะตอนนี้เนาะ ก็ที่ว่าไปร่วมทำพิธีนู่นทำพิธีนี่กันนะจ๊ะเนาะเขาก็เลยเป็นเนาะนะคะเลยติดกันนะ เป็นเพิ่มขึ้นทุกวันเนี่ยพี่น้อง อยู่ในร้านอาหารยายปานะ ที่ทำงานต้องปิดแม็กกันหมดนะ แล้วก็ กินอาหารเนี่ยเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะฮะ รับได้ไม่กี่โต๊ะแล้วก็ต้องห่างนั่งได้ประมาณสองสามคนแค่นั้นเนาะต่อโต๊ะหนึ่งนะคะ แล้วห่างกันเป็นเมตรกว่านั่นพี่น้อง อากาศก็เปลี่ยนแปลงนะ ทุกทีหน้าร้อนเนี่ยกลายเหมือนหน้าฝนตก หนาวเย็นสะท้านเลยพี่น้องเหมือนกับหน้าหนาวเลยนะ ทุกวันเนี่ย อากาศก็เปลี่ยนแปลง โรคภัยก็รุนแรงเนาะ กลับมาอีกนะโควิด มันโบวิดแล้วเด้พี่น้อง ยายปาก็ภาวนานะฮะ ขอให้มันหายไวๆนะ ขอให้มียารักษาไวๆเนาะนะคะ เป็นกันหมดนะเศรษฐกิจก็แย่เด้พี่น้องเดี๋ยวนี้นะ อยู่ที่ใดก็รักษาดูแลสุขภาพกันดีๆเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ใช่ว่าเขาปล่อยแล้วปล่อยปละละเลยตัวเองเด้อพี่น้องเด้อดูแลตัวเองเด้อ กินไปก็จมไปเด้อพี่น้อง จมเรื่องโควิดนี่แหละ มันกลับมาแหมแล้วนะ อืม ข้าวโพด แก่แล้วเนาะ เอออะไรเขาเรียกอะไรเหงือกมันล่นบอก ฮะ แบบพอเหงือกล่นแล้วกินอะไรก็ติดฟันนะพี่น้องลำบากลำบากผู้เฒ่าก็ได้ กินไปก็จมไปเนี่ยผู้เฒ่า บ่จมก็บ่แซ่บเด้ผู้เฒ่าน่ะ กินอย่างบ่จมก็บ่แซ่บเด้ <laughs> ใครเป็นแบบยายปาบ่น้องนะคะ หลายคนยังบ่บ่แก่ก็บ่เป็นอย่างเด้นะคะ อย่ามาติผู้เฒ่าเด้อพี่น้องบอกหือเดี๋ยวกรรมตามทันเด้ <laughs> เออยังไม่แก่อย่าเพิ่งไปติผู้เฒ่าเด้ กินข้าวแล้วจมนะ <laughs> อืม กินอย่างกระบนติดเขี้ยวติดฟันนะอย่าไปจมเด้อพี่น้อง ยังมาถึงตานะฮะตอนสาวๆก็โอเคอยู่เด้พี่น้อง พอแก่ไปน่ะเหงือกอะไรก็มันก็หล่นนะฟันฟางหล่นนะฮะอืม แก่แล้วจะไปดัดฟันมันก็บ่คือแหละพี่น้อง อืมจะห้าสิบแล้วเด้ บ่แม่นวัยรุ่นเนาะ วัยรุ่นทำมันอย่างก็ดูดีค่ะนะ อย่างเงี้ยไปทำอย่างก็มาดูดีแล้วเด้พี่น้อง ทำอย่างเดียวดูแลสุขภาพตัวเองให้มันดีแค่นั้นน่ะ แซ่บเด้อ ยายปาก็ เป็นไวยทองเนาะช่วงนี้ กินอย่างก็แซ่บพ่องบ่แซ่บพ่องเป็นบางวันเนี่ยพี่น้อง บางวันก็กินอย่างบ่ได้เลยนะวันนึงกินข้าวคาบเดียวก็อยู่ได้เด้พี่น้องเออแต่แต่ไวยทองมาเนี่ยนะ เป็นผู้หญิงเนี่ยลำบากลำบากเลยพี่น้อง ยิ่งอายุมากแล้วยิ่งลำบาก ไก่ต้มเนี่ยนะ ปีกน่องนี่ไปแล้วได้ไปน้อง ยายปลาต้มไว้ ตัวนึงเนาะ บางทีกลับมาจากที่ทำงานเนี่ย ทำอะไรที่มันกินรวดเร็วได้อะ ก๋วยเตี๋ยวเนาะ ไก่ให้ต้มไว้ก็ดึงดึงเอาน่องเอาปีกมาใส่ในน้ำชุบน้ำซุปกับน้ำซุปไอ้ที่ต้มไก่เนี่ย ง่าย กินง่ายๆนะ ว่องไวอะไรเงี้ย บางทีกลับมาก็เหนื่อยจ้าดพี่น้องทำงานนะบางทีนะบอกกินข้าวเลยก็มีเด้ กลับมาถึงน้ำก็บอาบเด้พี่น้องเป็นจริงๆเด้ยายปาน่ะ ขับรถกว่าจะถึงอีกเนาะ หนาวสะท้านเนี่ย โอ้ยมาถึงได้พี่น้องเอ้ย เปลี่ยนผ้าเซ็ตข้าวก็บอกกินนี่ยังบอกกินนี่พี่น้องกระโดดขึ้นเตียงรับด้วยนะความเหนื่อยความเพลียเด้พี่น้อง ไปทำงานที่นี่ของกองไว้เต็มหมดเลยนะพี่น้องมันต้องรับผิดชอบเลยเออ แล้วก็ก่อนจะ เขากลับกันหมดก็เหลือตัวคนเดียวนะงอกแงงงอกแงงทำอยู่คนเดียวอะเงียบๆจ้ะ ทำเสร็จก็ไล่ปิด ประตูหน้าต่าง กลับบ้านนะฮะ อืม ฝนตกติ๊ดติ๊ดติ๊ดเลยพี่น้อง อิ่มแล้วแค่เนี้ยพี่น้อง ไว้รอบ รอบค่ำ รอบค่ำรอบดึกเลยแหละ ไก่ตัวใหญ่มากเลยพี่น้อง เอ่อ เจ็ดยูโรเห็นไหมเจ็ดยูโรนะคะตัวนึงอะประมาณกิโลเกือบสองกิโลเด้ตัวนึง เอามาต้ม เนาะ กินง่ายๆอ่ะ ยายปลาชอบแทะเดี๋ยวนี้ อืม ว่าพอขอแทะ กระดูกหน่อยเนาะพี่น้อง มากนะ คุณน่ะ กินข้าววันละเวลา ท้องเดี๋ยวลองออกออก คลิปนี้ยายปาก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ subscribe Yaiplakonkho Channel ด้วยนะจ้าเนาะนะคะเผ็ดแล้วพี่น้อง เผ็ดจริงๆนะคะ ฝากช่องเล็กๆ Yaiplakonkho Channel ด้วยนะจ้านะคะยายปาอาจจะไปช้าหน่อยนะคะ เอ่อ ยายปาให้ ยายปาจะตอบคอมเมนต์นะคะอาจจะช้านิดนึงนะคะบางทีก็อาจจะให้หัวใจไปก่อนเนาะแล้วตอบคอมเมนต์ทีหลังนะคะพี่น้องเนาะนะคะ เพราะว่า ก็ ยายปาทำงานด้วยนะคะทำทุกวันเนาะนะคะ เช้ามายายปาต้องรีบตื่นมาแบบ ดูคลิปให้เพื่อนเพื่อนก่อนเนาะขอตบท้ายหน่อยนะคะขอดูคลิปให้เพื่อนๆนะคะ ก็จะไม่จะไปตอบคอมเมนต์อีกทีนึงหรือว่าเอ่อให้หัวใจเนี่ยนะคะยายปาก็จะเป็นวันหยุดเนาะวันหยุดของยายปาเนาะ ก็เป็นวันพุธวันเอ้ยวันอังคารวันพุธนะคะ เอ้ยวันจันทร์วันอังคารนะจำวันหยุดตัวเองกับพิษนะครูเฒ่าเนาะนะคะก็คลิปนี้ก็นะคะ เอ่อยายปาไปหาเพื่อนอาจจะช้านิดนึงแต่ไปแน่นอนนะคะไปแน่นอนนะคะบ่ต้องกลัวว่าเอ้ย ไปหายายปาตั้งนานแล้วยายปาบอกกลับมานะคะบ่แม่นเด้อจ้ะไปไปแน่นอนนะคะแต่ว่าอาจจะช้านิดนึงนะคะพอยายปามา เราอย่าไปหวังว่ารายได้ YouTube จะเป็นกับเป็นก้อนบ่แม่นเด้อจ้ะมันเป็นเงินหยอดกระปุกออมสินเนาะพี่น้องนะคะเราก็ต้องทำงานแบบ ที่เรามีอยู่แล้วนะคะงานประจำของเราก่อนเนาะนะคะ งาน YouTube เรา มีเวลาว่างแต่เวลาว่างของยายปาน่ะยายปาบอกเลยว่าเวลาทุกเวลาของยายปาน่ะมีมีคุณค่านะคะยายปาใช้ทุกเวลาของยายปาน่ะ ให้มีประโยชน์ทุกเวลานะคะพี่น้อง Yaiplakonkho ไม่ได้ว่าถอยเอ่อ เอาลมหายใจหายใจแค่ทิ้งเป็นวันโมเมนต์จ้ะทุกลมหายใจของยายปาหลังจากตื่นนอนมีค่านะคะคือ ใช้ทำงานกับ YouTube เพราะ YouTube คืองานของยายปาคือกันนะหลังจากเลิกงานหรือหลังจากตื่นนอนแล้วเนาะนะคะคลิปนี้ก็ขอแค่ตัวแค่นี้นะจ้าพูดพามยาวไปเนาะนะคะพี่น้องคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ